โอ้
แบบใดเอาไปฝากสามวันอ่ะ
ข้าวคั่ว
สวัสดีเจ้านี่คลิปนี้เจอกันในสวนนะเจ้า ไอ้หมอนอย่างเนาะเขายึดขยือนี่ เห็นว่าซอยไข่มดแดงอยู่ว่ะ เห็นหาง เจอก็เอ็มหางมันอยู่ข้างบนมันเจ้า เนาะ หางใหญ่อยู่นะ เนาะ เห็นก็
โอ้ตกไหลเพิ่นลอก
ก็ขนังหางใหญ่อยู่นะเจ้า ออกมาแล้ว เอายายมอนมาพอเร็ว
นี่ก็หันนักอ่ะ อย่ามาเบาคนอยู่
อย่ามาดูเบาๆอ่ะนะ
อย่ามา
มันค้ากินก้า
ขาจริงมันต้องมันขาจริง เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาปุ่นก็เหมือนกันต่อยต่อยก่อน ตกตก
นี่ค่ะ
โอ้หลายกันนั่น
โอ้
อืมอยากเป็นเพื่อละปล่อยมันดีละเป็นเพื่อแล้วมันก็จะแผ่เลยเลยโอ้
หางเดียวเดี๋ยวนี้
ขึ้นนี่อ่ะเห็นขึ้นนี่ครับ
โอ้มีกระเต้งน่ะ
นี่ก็
เหรอ
นั่นเนาะนั่น กินขลูก กินไป เอาแมวนี่ใส่แม่ใส่
ไข่ในนี้ก็มี
วันนี้จะก้อยไข่มดแดงเจ้านี่
พริกป่น ข้าวคั่ว
เดี๋ยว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 บอกเข้าไว้กับเรา เข้าหมาแมว เดี๋ยวเข้าหมาแมว
ผงชูรส
ใส่ลายเชฟลาย
มะนาวโอ้ยน้ำปลา
น้ำปลา
นิดนึง มะนาว สองซีก พอก่อนชิมดูก่อน คน
หอมกลิ่นมะนาวมาก
ใส่ผักลงไป หอมแดง ต้นหอม ชีใบมะกรูด สะระแหน่
น่ากินมาก ค่ะกลิ่นหอมหอม ชิมนะ กลิ่นหอมขนาดเลยนะเจ้า
ประมาณนี้นะ
นะประมาณนี้ มดแดงวันนี้แบ่งเป็นสองส่วนนะเจ้าส่วนหนึ่งเอามาก้อยแหมส่วนหนึ่งให้เยมอนใส่แกงผักละนะเจ้า นี่เรียบร้อย รสชาติก็ได้จีละ ป่ะเดี๋ยวเขาไปกินกันเจ้า โอ้ย
เนาะไข่ตรงๆ
มานะเจ้าเนาะมากินข้าวแลงด้วยกันนะเจ้าเนาะกับข้าวหลายอย่างเนาะกินพร้อมหน้าพร้อมตาเจ้า นี่ เอาเจ้าก้อยไข่มดแดงนะ อันนี้แกงใส่ผักละนะเจ้า นี่กับข้าว อันนี้เป็นแกงผักขี้เหล็กเจ้า ข้าวบ้านเฮา อืม ไหนเดี๋ยวมาลองก้อยไข่มดแดงเขาละเป็นตาแซ่บป่ะ
ไข่ดิบไข่มันส้มดิบ
เอามาส้มดิบมากิน อ๋อ
เอาไม่เอา โอ้ยเดี๋ยว
เข้าท่า จิ้วมาได้จิ้วก้อยไข่มดแดงหม้อกินไป
หม้อกา
หม้อเนาะ อ่าเอาแล้วนะเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแต่อีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าขอตัวลาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้านี่ครับ
กินชกุลกินอย่างข้าวผัดกะ ข้าวผัด